สวัสดีครับพบกับผมแล้วนะครับตีมนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาพูดเรื่อง หน้ายางตายเพราะสาเหตุอะไรนะครับ หน้ายางตายก็มีหลายสาเหตุนะครับ หนึ่งก็คือเชื้อรานะครับ เชื้อราจากฝนนะครับ สองก็คือ เกิดจากดินนะครับเกิดจากดิน เกิดจากดินของเราเองนะครับ แล้วก็ มีหลายปัจจัยมากครับแต่ผมยังก็คิดไม่ออกแต่ในความคิดของผมคือเกิดจากดินแล้วก็เกิดจากเชื้อราแหละคือสองปัจจัยนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็ต้นยางไม่สมบูรณ์นะครับ ตอนแล้ว อันนี้ก็สวนยางผมเองนะครับ สวนยางผมก็ ผมจะให้มาดูดินผมนะครับดินผมก็เป็นดินทรายนะครับ มันไม่ใช่ดินเหนียวนะครับเป็นดินทราย ดินผมก็จะไถพรวนทุกทุกปีนะครับ สังเกตดูนะครับ อันนี้ผมไถนะครับผมไถเอานะครับ ถึงยางจะโตยังไงผมก็จะไถไถเอานะครับเพราะว่าผมคิดว่าส่วนหนึ่งมันก็คือ มันเกิดอาจจะอาจจากดินนะครับ อย่างเช่นผมคิดว่าเราปลูกผักอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องพรวนดินให้มันนะครับพรวนดินให้ผักพรวนดินให้หญ้า ผมก็คิดว่าต้นยางก็ต้องพรวนดินให้มันบ้างครับถ้าเราไม่พรวนดิน ก็คิดว่ารากมันขาดอะไรประมาณนี้เขาก็หลายหลายคนก็คิดว่ารากขาดมันจะออกเหรอแต่ความคิดผมคือว่า ต้องพรวนดินให้มันเหมือนกับผักกับหญ้าครับว่าถ้าพรวนดินเหมือนกับเราเหมือนกับว่าเราได้หายใจ ได้หายใจโล่งขึ้นนะครับผมไถวะผมไถทุกปีนะครับ ไถไถพรวนทุกทุกปีนะครับ สวนยางผมนะครับ ก็มาดูต้นยางผมนะครับ นี่ครับต้นยางผมก็ อายุ สิบห้าสิบหกปีแล้วนะครับต้นนี้นะครับสิบหก เกือบสิบเจ็ดปีนะครับ สังเกตดูครับมันไม่ค่อยมีหน้ายางตายครับผมจะไถพรวนทุกปีครับ แล้วก็ผมจะพูดเรื่องว่าฝนตกจะมีเชื้อรายังไงนะครับก็ ฝนตกนี่ถ้า หน้าชื้นๆหรือเปียกๆอยู่นะครับ ผมจะไม่กรีดเลยนะครับ ถ้า คล้ายๆว่าเห็น คล้ายๆว่าฝนตกมาแบบถ้าต้นยางยังหมาดๆอยู่ผมจะไม่กรีดเลยนะครับผมจะรอให้ต้นยางแห้งดีๆนะครับผมถึงจะกรีดมันได้ครับเพราะว่ามันเป็นเสียงเสียงตัวเป็นเชื้อรามากครับถ้าหน้าแห้งไม่ดีเสี่ยงกับหน้าตายเยอะมากครับ อันนี้ในความคิดส่วนตัวของผมนะครับ แต่สวนยางผมก็หน้าตายก็ก็จะมีบ้างนะครับมี มีบ้างนะครับแต่ อันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์โดยความคิดของผมนะครับผมว่า ว่า เกี่ยวกับยางหน้าตายเพราะอะไรเพราะอะไรนะครับอันนี้โดยหลักความคิดของผมเองนะครับ อันนี้สวนยางผมนะครับ ก็มันก็มีตายอยู่บ้าง ก็ทุกสวนก็มีตายครับ แต่ว่าจะให้อยู่ครบ ทุกต้นก็ไม่ได้นะครับ แต่ทุกปีเนี่ยผมต้องไถพรวนตลอด ผมคิดว่าถ้าเราได้ได้ไถพรวนนี่เหมือนกับว่าต้นยางได้หายใจนะครับ ถึงรากมันจะขาดก็ช่างครับ ถ้าไถพรวนแล้วใส่ปุ๋ย ผมจะใช้วิธีการหว่านปุ๋ยก่อนแล้วครับ แล้วก็ไถ ไถพรวนไปพร้อมให้มันกลบปุ๋ยไปเลยนะครับ กลบปุ๋ยแล้วก็ แล้วก็เศษอันนี้นะครับ เศษ ใบไม้จากต้นยางจากแล้วก็เศษ ไม้ที่ตกมานะครับ เศษที่กิ่งก้านของต้นยางนะครับ มันก็จะกลายเป็นปุ๋ยนะครับ เพราะว่ามันกลบไปว่าจะเป็นปุ๋ยต้นยางด้วยครับ ก็ ยางผมก็อันนี้ก็สีมีดนะครับ ก็ออกค่อนข้างเยอะดูครับ ก็ขาวทั้งทั้งสวนนะครับ ผมรู้สึกว่าถ้ามันไม่ได้เกี่ยวนะครับว่า เออ รากขาดเนี่ย มันจะทำให้ยางไม่ออกนะครับ ผมก็ไถพรวนทุกปีนะครับ ผมคิดว่า ยางมันก็ออกปกตินะครับ ครับ อันนี้ก็มาเล่าประสบการณ์แชร์กันฟังนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ